สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะฮะสลับในที่ในช่องคนดวงเฮงนะฮะมาแล้วทุกๆท่านกันเลยนะครับคนดวงเฮงมาแล้วนะฮะมาแล้วหวยฮานอยในวันนี้นะครับเนาะเมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับเนาะก็หวยลาวก็เข้าเนาะแต่หวยไทยไม่เข้านะครับเนาะหวยลาวก็ช่องหวยลาวนะไปติดตามกันได้นะครับเนาะก็มาดูกันนะครับสำหรับในวันนี้นะฮะก็วันที่2นะครับ2สิงหานะมาดูว่าแต่ละหวยนี่จะให้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะโอเคนะฮะก็มาดูนะครับสำหรับในที่ในนะครับลาวสตาร์กันก่อนนะฮะลาวสตาร์นี่ก็จะให้ไปนะครับก็จะเป็นในที่ใน2ตัวเดียวเลยนะครับเนาะเลขเด่น2นะครับตัวเดียวยังไงก็ขอให้2มาแล้วกันจับคู่ก็จะเป็นในที่ใน2 2 2 3 2 1แล้วก็2 0นะฮะสลับในเด่น2ส่วนในอีกชุดหนึ่งนะก็จะเป็นในที่ใน2 2 9 2 8แล้วก็2 6นะฮะ ก็หวังว่า2จะมาแล้วกันเนาะในวันนี้นะครับ ส่วน3ตัว 3ตัวก็จะเป็นในที่ใน5แล้วก็จะเป็นในที่ใน5 2 7ก็เมื่อวานนี้ให้ไป4ตัวเดียวเนาะนะฮะแต่ก็ไม่ได้ลงคลิปให้เนาะท่านไหนเป็น FC ตัวยงนะก็จะได้ในชุดไปนะฮะเนาะเพราะว่าถ้าวันไหนหวยไทยออกนี่หวยฮานอยไม่ได้ลงให้เด้อนะครับเนาะ ต่อไปเป็นพิเศษนะฮะ พิเศษวันนี้นี่จะให้ไปนะครับก็จะเป็นในที่ในเด่น6กับ5เนาะ จับคู่นะครับ ก็วันเลขวันหยุดนะครับวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยเลขมักออกแปลกๆเนาะอาจจะเป็นเลขเบิ้ลนะฮะเลขเดิมก็ได้นี่62นะ เมื่อวานนี้พิเศษออก62เนาะ ส่วนในชุดเด่น5นะครับก็จะเป็นในที่ ก็ขอให้6มานะครับขอให้5มีแล้วกันนะขอให้โชคดีเข้าตรงๆนะออกตรงๆเลยแล้วกันนะครับเนาะ3ตัวนะครับก็จะเป็นในที่ใน7 แล้วก็852นะครับ3ตัว3ชุดนะฮะติดไว้น้อยๆนะครับพอได้ลุ้นแล้วกันแล้วก็ไม่แน่นะฮะก็อาจจะโชคดีนะครับถูก3ตัวในวันนี้นี่ก็เป็นได้นะครับเนาะ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ในฮานอยปกติ วันนี้ให้ไปที่เด่น1กับเด่น2แล้วกันนะครับ จับคู่นะฮะในชุดในเด่น1เมื่อวานนี้ใครไม่ถูกนะฮะวันนี้ก็ขอให้ถูก โชคดีเด้อนะครับเราสลับในฮานอยปกติ ก็อาจจะออกเลขเดิมก็ได้นะเมื่อวานนี้ออก02แล้วก็26เนาะ นี่25นี่ออกเหมือนหวยไทยนะครับ ก็สำหรับในชุดนี้นะฮะ ก็ถ้ามันเยอะไปนี่ก็เลือกเอาตัวเด่นสักตัวแล้วกันนะฮะถ้าชอบเด่น1ก็ซื้อเฉพาะที่มี1นะถ้าชอบในเด่น2ก็ซื้อเฉพาะที่มีในเด่น2ก็ได้ นะครับคนจะถูกนะซื้อตัวไหนก็ถูกเนาะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะฮะจับไปหลายตัว3ตัวนะครับก็จะเป็นในที่ใน4ขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะขอให้2ตัวเข้าตรงๆนะหรือ3ตัวเข้าตรงๆแล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเนาะส่วนต่อไปนะก็จะเป็นนะครับในที่ VIP นะครับให้ไปในที่ใน8กับ9นะฮะ จับคู่ สำหรับในที่ในเด่น8นะฮะส่วนใน9ก็จะเป็นในที่ใน90จะชอบเด่น8หรือชอบเด่น9นะครับเนาะชอบเด่นตัวไหนก็นำไปจับเลยกันนะครับเนาะส่วนในที่ใน3ตัวนะครับ สำหรับในที่ใน VIP นะครับเนาะขอให้โชคดีแล้วกันนะครับต่อไปก็จะเป็นในที่นอยรวมนะครับ นอยรวมนี่ก็สามารถนำไปจับกับลาวสตาร์ก็ได้เนาะเผื่อใครชอบในชุดนอยรวมนอยรวมนี่เข้านอยแรกๆนะฮะนอยถัดไปก็ไม่ต้องไปจับนะถ้าเข้าฮานอยพิเศษแล้วก็ไม่ต้องไปซื้อหวยอื่นนะครับหรือเข้าลาวสตาร์แล้วก็ไม่ต้องไปซื้อนะฮะหวยอื่นนะครับ6กับ7วันนี้นอยรวมนะครับ เนี่ยในชุดในนอยรวมนะครับ หรือใครชอบในชุดนี้ก็นำไปจับแล้วกันนะฮะหรือชอบในชุดแยกเมื่อกี้นี่ก็นำไปจับแล้วกันนะครับคนจะถูกนะไม่ต้องไปซื้อเยอะนะครับไม่ต้องไปจับไปหลายตัวคนจะถูกเนี่ยซื้อเลขไหนก็ถูกนะครับเนาะ ส่วนนะครับ3ตัวชุดเดียวเป็น176นะฮะอย่าลืมนำไปตัดด้วย17หรือ16หรือ76นะครับเนาะทั้ง3นอยหรือติด3ตัวไว้นะฮะก็เผื่อได้ลุ้นนะครับและนี่ก็เป็นนะฮะสลับในแนวทางทั้งหมดนะครับของในวันนี้นะครับสลับในแนวทางฮานอยแล้วก็ลาวสตาร์นะครับสลับในงวดของวันที่2นะครับ เริ่มต้นเดือนใหม่แล้วนะครับยังไงเดือนนี้ก็ขอให้นะครับสมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับกับเดือนสิงหานะครับเนาะก็เดือนสิงหาขอให้เฮงๆปังๆนะครับฮานอยก็ขอให้แตก3นอยนะฮะก็ขอให้เข้าลาวสตาร์แล้วกันในวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องทางนี้ไว้ด้วยกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะฮะจะได้ไม่พลาดนะครับเวลาคลิปลงไปเนี่ยถ้ากดแจ้งเตือนนะกดกระดิ่งไว้มันจะได้แจ้งเตือนเนาะ จะได้ดูทันนะครับเนาะอ่ะขอให้โชคดีกับวันนี้แล้วกันนะฮะฮานอยแตก3นอยไปเลยเด้อนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ